ลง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  ลงมาไปสแกนวง
คนสองกระบอก
ลงมาสามกล่องนะ
สแกนวงอะ ไม่เห็นใครเลย มันปรับให้หางสวยขึ้นป่าวะ
ไม่มันสว่างขึ้นพี่เลยเห็นสวยสวยขึ้นแมปอะ
อ๋อ หาแม็กเฮฟวี่ให้หน่อย
ใช่เดี๋ยวหาให้
Care package incoming.
วงก่อน
ได้ได้เดี๋ยวผมวางแก๊สให้เก้าวิ
ตรงนี้ไม่เห็นใคร
เว้ย
มันไม่ผิดกฎใช่ไหมทำแบบนี้
ไม่ผิดดิ ผิดยังไงเราใช้ mechanic เกม
Ring is in close proximity. One more minute. Killed one myself.
ว้าวโอเค เอ้ยเกม อุ้ยอุ้ย
Another variable for the lab. Is clear.
โนตี้อื่นอีกเว้ย
ชุบได้นะชุบผมได้ชุบผมได้
เดี๋ยวลงไปชุบเดี๋ยวลงชุบ
Some death will have to wait.
มาสองสายหนึ่งเว้ยพี่ปาเมื่อกี้
เออ
We find ourselves inside the next ring.
ขวามีคนเดียวไม่เหรอไอ้พวกที่
สองสองมีออกเทนด้วย
โอเคสุดท้าย
ไม่เอาแล้วเคลียร์
ไปซ้ายได้มอส
ผมปั๊มเม็ดเคสอยู่อย่าเพิ่งใจเย็น
ได้ได้มันเหลือหนึ่งเลยแต่แก ล้มล้ม
ผมมีจัมป์แพด
ปั๊มไปปั๊มไป
ปั๊มก่อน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 
ปั๊มไปปั๊มไป ปาร์กอะมันมันมัน
อ่า
ต้องรีบต้องรีบ
ปาร์กเหมือนกัน ปั๊มเลยมอสปั๊มเลยปั๊มปั๊มโอเค
เออต้องรีบ ขึ้นเลยน้องต้องแผ่นสวย ข้างล่างมีใครไม่รู้นะ
มองแม่งดิไอ้เหี้ย
ผมมีชุบพกพาในในตัวเปามีมีชุบพกพา
ล่างล่างสุดอะ ไม่มีใช้ไปแล้วเออตัวกูมีกูไม่ใช้
เออ
Shields are recharging.
ฟังเลย
เอา
ผมยังไม่มีอันตีขอปั๊มตีก่อนงั้นนะ
เดี๋ยวกลับนะ
ไม่ไม่ใช่ในประตูดิ
มอสเอามอสเอาหมวกมา
อยู่แถวเนี้ยตรงที่ mark เนี่ยไม่ได้ยังไม่ถึงประตูอยู่ข้างล่าง
แบบนึงผมปั๊มติ
เออ
ปาติลงไปอะพร้อมปะ
ผมพร้อมแล้ว
เอามาหนึ่งสอง
สองสาม
อยู่นอก
เห็นปะ
เฮ้ยระวัง
เฮ้ยข้าง
โคตรเจ็บโคตรเจ็บ
แม่เย็บ
มันนั่งไงพอมันนั่งแล้วมันจะไม่เห็น
ไอ้เหี้ยมันนั่งนิ่งไอ้สัตว์
Team.
นึกว่าเดินออกมาแล้ว
มันเหลี่ยมเหมือนกันนะเนี่ย
Completes the triumph.
เหลี่ยมดิ
One half.
เพราะจุดตรงที่ผมยืนนะมันมันมันเปิดมุมตรงนั้นเห็นหมดเลยอะเฮ้ยไง อุ้ยอุ้ยจุกจุกอุ้ยจุก อ้าลวง เฮ้ยตรงนี้ก็ไม่นับ เฮ้ยกูจะยิง อ่าลวกผมลวก
อยู่ไกลเลยพี่กำลังเดินมา
เสียงใกล้เสียงใกล้เสียงหน้าเลย
ระวังระวังระวัง
ฉีกซ้ายอยู่นะพี่เปา
กูขวาตัวนึงเสียง
หลังบ้านหลังบ้านเวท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 อยู่ทางขวาขวาพี่เปา
เห็นละ เป็นหกสิบผมปาติไลเวทผมปาติไลเวท
เข้าหัวกู ตัวเดียวปะ
ไม่รู้
น้องตัวหนึ่งพี่เวทก็แตกนะล่าสุดอะ
สวย เซียโดนเจ็บมากๆเซียเจ็บมากๆเซียเจ็บเหี้ยๆเลยผมเดินใส่
อีกตัวอยู่ไหนอะ
เดี๋ยวอยู่เนี้ย ล่าสุด
Killed one myself.
วิ่งเข้าวงมาแล้ววิ่งออกนอกวงมาแล้ว
โอเคไม่ช่างอะไร
ผมปามันตีนะ
เออตุ้มนั่นแหละเจ็บ
ศพเซียอยู่ไหนวะเฮ้ยเจ็บนี่หว่า
ตกเตียงอะไรวะ
ไอ้เป้าผมโดนใส่นะ
เอาเลยผมไปด้วยตามอยู่ตามอยู่ สองตัวพี่
ซ้าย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 
ชาดิชาดิชาดิ
อย่าพึ่งนะ เบาๆนะ
สี่สิบสี่สิบห้าสิบเดินไปนู่นแล้วมันห้าสิบ
มอส ผมฮิวผมฮิวเปาค่อยๆเล่น
ข้างล่างเหรอข้างล่างเหรอ
อยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่างอยู่ตรงรูนี้อยู่ตรงนี้
ผมดึงมอสได้ว่ามอ
กูได้ฝั่ง
เดินมาแล้ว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 
สเปา
ข้างถอยมาข้างหน้ามา
ไหวไหว
สวย
That was the last one.
กินอะไรกันไปยังเนี่ยผมตื่นมายังไม่ได้กินอะไรเลย
ผมกินแล้วผมกินแม็ก
อ่าเข้าไปแล้วด้วย
Barrel stabilizer here. Level two.
อ๋อ
แปรยั่ว
จับตัดเล็บมา
อ๋อ
อืม
มีออกเตนน่ายิงมากเลยออกเตนเลย
แล้วเตะจะตาย
โดดได้ปะอยากดาดฟ้าอยากดาดฟ้า
มามา
เข้ามาเรามาเข้ามาเรามา
มากเลย ไอ้ยแป๊บนึงเปาเปาผมผมไปดาดฟ้ากันผมไปดาดฟ้ากัน
ลงพุทโธ
ผมแก๊ส
ไปบ้านตัวเดินมา
หมดแล้ว
ในบ้านมี
เอาที่ใหม่เหรอ
เฮ้ยผมเจ็บว่าเวทเวทเวทเจ็บมากที่เข้าไปเข้าไปอ่ะ
อยู่ไหนอะเวท
ซากตัวนี้ซากตัวนี้ซากมอส
เวทเวทเวทไปไปนู่นแล้วแค่ค้ำแล้วก็ชุบก็ได้ เปาปั๊มก่อนก่อนได้
ให้เขาเล่นเนาะ
มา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 
ก่อนได้นะ
เดินได้เดินได้ดึงไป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 
มามา มามาไม่ไม่ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ต้องข้ามมาก่อน
ไม่ได้ไม่ได้เข้าบ้านกันเข้าบ้านกัน
ไม่ต้องเข้าแล้วดึงมาเลย
เราระวังมอสจากไอ้ทางด้านนู้นอ่ะ
เออ
จากทางที่เรามา
ดูให้กูดูให้กูดูให้กูดูหลังให้
ใช่
เข้าบ้านนะ
เตียมาแล้วมาแล้วโอ้โห
อืมปั๊ม
พอดีไป
มอสต้องซับแฟตัวเองทิ้งว่ะ
มันตีกันมันเปิดตีอะ
เก็บเก็บของมาซ้ายมาตีกันเหรอ
จำกี่วิเอ้ยชุบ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 
เออมันเปิดตีเปิดตีเสีย
เกียร์ตัวร้อยสามสองเหลือเหลือเจ็ดสิบเกียร์บนหลังคาโดนเจ็ดสิบเวทตัวไปแปดแปดเจ็บสองคน
เขาเขาเขาไม่ชุบเหรอ
เออมันทุบ
มึงก็มึงไปมึงไปเอาตรงกล่องข้างบนได้ปะอย่ามันเก็บของอะ
ก็แตกตัวนึงเอาเบรกก็แตก
มันอยู่ในห้องปะ
อยู่ในห้อง
มาตีให้
อะไรนะ
เวทโดนหนี เกียร์ตัวเจ็ดสิบเกาะม่วง
ต้นนี้ตรงไหน
เกียร์ตัวลบ
หาเวทอยู่เวทอยู่ไหน
มาซ่อนหนี
เวทพอเท่าหนีไปแล้ว
เป็นเลยอ้าวไม่เป็น ใส่กำแพงนะ
อ่าแพงแพงอ่ะ
Opening my heart, my friend.
อ่าผมว่าอ่าผมบีครับ
พี่ฮอปเห็นพี่ฮอปเห็นแต่เห็น
แล้วเห็น
ไม่เท่าเฉย
อันนั้นนั่งนั่งไม่เห็นเลยนะ
เออนั่งไม่เห็น แต่พี่ฮอปเห็น วอลันนะ
ไม่เห็นอ่าวาลาวาลัน
ไอ้เหี้ยวอลันเห็น
วาลันเห็นเหรอ
เออ
อาวาลัน
เห็นโอเคมันโคตรกระจอกเลย
อาวาลัน
วอจำอะ
วาจำวาจำ อาวาจำ
วอจำไม่เห็น
อยู่กลางอากาศเนี่ย
แต่วอลันเห็นนี่
วอก็
เหี้ยมากเลยอะ
วอก็บินบินบินไม่เห็นฮอริซอนลอยก็ไม่เห็นผ่านไปเดอร์แกปก็ไม่เห็น
แต่แต่บีฮอปไม่บีฮอปไปเห็น อ๋อ
There's a new
บอกพี่เกตว่าเราเล่นกับทีมก่อนไม่ได้เหรอ
Target spotted. I still see everything. Subject down. Get out. Whole squad wiped. One less. Take a deep
ว้าว ถ้าเซียมันรอดมันเป็นอะไรที่โจ๊กมากเลย โอ้โห คืออันนี้เป็นไฮไลท์ได้ไหมอะ ไฮไลท์โดนลาดอะ
Trap set and waiting.
อ๋อแล้วก็คนคนใดๆที่ที่เล่นเกียร์นะครับขอร้องล่ะวาง ulti ให้มันยิงยากๆหน่อย
เดี๋ยวเพิ่งพูดว่าจะเบาลง
อันหนึ่ง อีกหนึ่งเองเพื่อนเพื่อนได้สวย มาแล้วเพื่อนๆขอโทษ I'm back โคตรเท่
The champion.
แบมบูโซ โอ้ shit
Reloading. Using a Phoenix kit.
ไข่ไปเนี่ย
Down to subject. Getting
อ้อย
Enemy in view.
ตายดีนะสรุเล่นอย่างเงี้ย
Moving in here. Laying a gas trap. My vision is clear. Deploying a heat shield.
ก็ดีไหม โอ้ย ลั่น
What lies behind you here?
รู้เปล่าว่าถ้าเป็นคาร์บอทให้เรายิงตัวสองครั้ง แล้วยิงด้านล่างหนึ่งครั้งได้เอาง่ายๆคือยิงยังไงก็ได้ damage ที่ร้อยอ่ะต้องเป็น damage ที่ร่วง
Reloading. Reloading. Arc stop. Hitting the
ลงไปกัน
Down one. Charging shields.
<laughs> ไป ไม่ไม่เบื่อหรอ เออ ก็เบื่อบ้างนะ ผมเลยเล่นผมเลยไปเล่นไอ้นั่นนี่ผมไปเล่นอีกาไง
เฮ้ย
โอเค ทีวีล้ม เปามันอยู่ในในในรถบ้าน มันโดนเติร์ดมันโดนเติร์ด
กูวาร์ปอะเดินไม่ออก
เปาขึ้นมาบนก่อนก็ได้ แต่ตี้เขาโดนเติร์ดด้วย ตี้ใหม่เกาะแดงโดนไปเจ็ดสิบ เข้าปะเท้ากัน
จะเห็นไปมอสอะ
เก็บไปได้ปะ
ไม่ได้ หน้านวลหน้านวลลงรถมากเลยอ่ะ ผมโดนใส่นะเปา
เออ
เอ๊ะ ไอ้นี่
เอาซ้ายมาซ้ายซ้าย เอาซ้ายซ้ายนะกูว่ามัมกูต้องมัม
เด อายุเหลือสองตัวนะอายุเหลือสองตัวนะ
ดาวซ้าย
อายุเหลือตัวเดียวอายุเหลือตัวเดียว อายุตัวเดียวอายุตัวเดียว
แป๊บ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  เขาสับกรอบไปแล้วแถวนี้มั้ง
เอาอยู่หน้ากูเลย หน้ากูหน้ากูหน้ากูหลังหิน
สวย
สวย
ผมชี้ขวาให้เรื่อยๆอยู่
โอ้วับจัด
รอเขาวิ่งอยู่ ไม่เห็น
หลังหินหลังหิน
เจ็ดสิบเจ็ดสิบเดี๋ยวน่าจะตายวง
ชุบชุบผมได้
ตายวงแล้ว
เออตายแล้วตาย
ครับผมนะครับครับ
ไป
ผมโดนล้างนะผมโดนอัปเดตนะ
ผมมามาอยู่กับเปา
น็อกอยู่น็อกอยู่น็อก
สวย
ออกเต้นหนึ่งหนึ่งหนึ่งสกิตตาย
นานไปเปล่า
ผมซับเกาะผมซับเกาะ ขึ้นบนให้ได้ทุกคนขึ้นบนก่อน
ขึ้นได้ขึ้นได้ขึ้นมา
หลังเข้าหลังเข้าหลังเข้าเข้า
หลังเข้าปะเนี่ย
หลังเข้าหลังเข้า
เออขึ้นมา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 
ขึ้นบนก่อนขึ้นบนก่อน
เข้ามาแล้วเนี่ย
ขึ้นแล้วขึ้นแล้วขึ้นแล้วเขาอยู่บนบนบนกระเช้าเขาอยู่บนบนกระเช้า
ตรงนี้เล่นไม่ได้เนี่ยต้องไม่ได้ตั้งกระเช้า
ไม่มีกระโดดอ่ะ
มีกระเช้าเจ็บได้ป่ะเล่นตั้งกระเช้า
ผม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 ปาอาร์คแล้วใส่แล้วบนให้แล้ว
มาเดินเดินไปได้นะเดินไปได้นะ
ผมเดินนะ
เออ
เดี๋ยว
ผมเดินนะ
เดินมาเดินเดินเดินตรงนี้ได้
ยิงให้ก่อนยิงก่อน
ผมเดินได้แล้วผมผมรอดแล้วเล่นเล่นแล้วผม
นี่เลยนี่เลยตรงนี้ เออ
อยากได้หมวกไหมก็แผ่นมากๆ
ไม่มี
แล้วลงเหรออ๋อไม่ใช่ออกเตนโดนร้อยร้อยสิบสองกับห้าสิบแต่เราทำอะไรไม่ได้
ไม่มีจัม
มาอะไรนะ
ไม่มีเน็ต